ใส่ถั่วลิ ล้างจนมือเปื่อยมือแฉะเลย ตำถั่วดิถั่วลิสงคั่วป่นใส่นิดหน่อยค่ะ หรืองา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ pick happy time แม่บ้านประยุกต์นะคะ วันนี้เรามีการนำเสนอการดองผักฟันสิงโตโดยที่สามารถเก็บไว้ได้นานโดยไม่เน่าไม่เสียนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอามายำค่ะ ยำแบบอาหารเหนืออร่อยอร่อย คลิปนี้อย่าพลาดนะคะ ชมให้จบแล้วจะมีวิธีทำการดอง แล้วก็การยำที่อร่อยอร่อยแบบอาหารเหนือด้วยค่ะผักฟันสิงโตล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วต้มน้ำให้เดือดใส่เกลือไปหนึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ผักฟันสิงโตลงไปค่ะ คนพลิกไปพลิกมาไม่ต้องต้มนานเกินไปนะคะ เดี๋ยวมันจะเปื่อยค่ะ ลวกพอประมาณเพื่อว่าฆ่าเชื้อโรคนะคะ
ลวกแบบนี้นะคะ ลวกแล้วก็ตักออกเลยค่ะ
เวลาลวกนะคะ เพื่อนๆต้องระวังอย่าลวกนานให้เปื่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราเอามาล้างน้ำมาบีบแล้วมันจะ มันจะทำให้อมน้ำนะคะ คือจะทำให้น้ำเข้าไปอยู่ในตัวผักแล้วผักเละค่ะ
เราล้างน้ำเย็นเพื่อหยุดความ หยุดความร้อนของเขาค่ะ แล้วก็เอามาล้างอีกรอบนึงค่ะ ถ้าไม่อยากขมมากก็ บีบน้ำออกถ้าใครชอบขมก็ไม่ต้องบีบนะคะ ถ้าหากเราจะบีบความขมออกอีก เราไม่ต้องลวกนานนะคะ เพื่อนๆ ถ้าลวกนานเดี๋ยวเขาจะเละค่ะ นี่พอดีค่ะ ไม่นาน ปั้นละมื้อค่ะ <laughs> ส่วนมากจะชอบเอามากินกับน้ำพริกกินกับลาบอะไรอร่อยค่ะ ดองเสร็จแล้ว มันจะออกขมนิดๆ แล้วแต่เราถ้าเราไม่อยากให้ขมเราก็บีบออกเยอะๆนะคะ น้ำลวกผักฟันสิงโตก็จะเป็นสีแบบนี้ค่ะ สีแบบออกแดงออกน้ำตาลเข้มๆเลยนะคะ
น้ำสำหรับดองผักฟันสิงโต ตอนนี้น้ำประมาณสองลิตรค่ะ เพราะว่าผักฟันสิงโตเยอะมากค่ะวันนี้ แล้วก็ใส่เกลือลงไปหนึ่งแก้วค่ะ หนึ่งแก้วเล็กๆประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูหนึ่งแก้วเล็กก็ประมาณสามช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ
เกลือหนึ่งแก้วนี้นะคะเพื่อนๆ ก็แล้วแต่ว่าเราชอบเปรี้ยวชอบไม่เปรี้ยวเนาะ วันนี้ปิ๊กดองเยอะมากค่ะ ปิ๊กก็จะใส่เกลือหนึ่งแก้ว น้ำส้มสายชูหนึ่งแก้วนะคะ เพื่อที่จะเก็บได้นานค่ะ เก็บได้เป็นปีค่ะเราจะเอาไปต้มนะคะ เราได้แล้วเราก็เอามาอัดใส่ไว้อย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็เอาน้ำที่เราต้มสุกแล้วนะคะ ใส่ลงไปค่ะ น้ำต้มสุกทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ใส่น้ำส้มสายชูใส่เกลือค่ะ ของปิ๊กปิ๊กจะไม่ใส่เยอะนะคะ เพราะว่าปิ๊กจะเอาเน้นให้เขาแค่เปรี้ยวนิดๆค่ะ ไม่เปรี้ยวมาก ใส่ให้ท่วมเลยค่ะ ทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ เสร็จแล้วเราก็จะรินเอาน้ำ น้ำที่ออกมาไปต้มให้สุก แล้วก็เอารินกลับใส่กลับเข้าไปนะคะความเค็มความเปรี้ยวแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ อันนี้ปิ๊กใส่เกลือหนึ่งแก้วเล็กๆ แล้วก็น้ำส้มสายชูหนึ่งแก้วค่ะ เดี๋ยวเราปิดฝาดองไว้นะคะ ประมาณอีกสัก สามสี่ วันเรามาเปิดดูอีกทีหนึ่งค่ะ ผักดองที่เราดองไว้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะชิมชิมตรงดอกก่อนนะ ดอกเขาก็กินได้นะคะเพื่อนๆพอดีพอดีค่ะ ไม่เค็มมากไปไม่เปรี้ยวมากไป ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวนะคะ แต่ว่าถ้าเก็บไว้นานๆแล้วเขาจะเปรี้ยวเองค่ะ กรุบกรุบกรุบดีมากเลยค่ะ เทน้ำออกนะคะ เราจะเทน้ำออก สะเด็ดน้ำออกให้หมดเลยนะคะเพื่อนๆ ถ้าจะเก็บเป็นปีนะ สำหรับที่เพื่อนๆไม่ชอบรสขมนะคะ จะเอาน้ำนี้ทิ้งและต้มน้ำใหม่ใส่ก็ได้ค่ะ แต่ว่า ส่วนมากเวลาทำผักดองปิ๊กจะไม่เอาน้ำผักดองทิ้งนะคะ จะเอาน้ำนี้ไปต้ม ต้มให้สุกแล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วเอากลับมาใส่ที่เดิมค่ะ ตอนนี้เราก็ชิมรสดูว่ามันเปรี้ยวพอดีไหม ตามที่เราชอบไหม ถ้าเรา ถ้าเราอยากให้เปรี้ยวอีกนิด เค็มอีกนิด เราก็เติมเกลือ หรือใครจะดองแบบน้ำตาลก็แล้วแต่ค่ะ ถ้าใครจะดองเปรี้ยวเค็มแบบน้ำตาลก็ ให้เทน้ำนี้ทิ้ง แล้วก็เอาใส่ น้ำใหม่แล้วใส่น้ำส้มสายชู ใส่น้ำตาลใส่เกลือลงไปตามชอบค่ะ แต่ปิ๊กจะเอาน้ำขมนี่แหละนะคะ เพราะปิ๊กจะให้เขาขมนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปต้มให้สุกกันค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ปั้นเอาน้ำออกเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้มจนเดือดพล่านแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วปิดเตาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะตักฟองออกให้หมดนะคะ เมื่อกี้ตักออกไปบ้างแล้วนะคะ เราตักฟองออกให้หมดแล้วก็ทิ้งไว้ให้น้ำเย็นสนิทค่ะ หลังจากที่เราคั้นเอาน้ำออกหมดแล้วนะคะ นี่ก็คือน้ำที่เราเอาออกมาแล้วเราเอาไปต้มจนเดือดค่ะ ตักฟองออกให้หมดทิ้งไว้ให้เย็น แล้วเราจะเอากลับมาเทใส่ในนี้นะคะ เทน้ำลงไป แล้วก็ปิด ปิดไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ถ้าเราจะเอาแบ่งเป็นขวดโหล ขวด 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 ขวดละมื้อสองมื้อ ทีละแกงทีละครั้งก็ทำได้ในขั้นตอนนี้นะคะ ใครจะชอบปรุงให้มันเป็นรสหวานรส ใส่รสดีใส่เติมน้ำส้มสายชูอะไรก็ทำตอนนี้ค่ะ ตอนที่น้ำที่สองนี่แหละค่ะ ต้มให้เดือดหมดทุกอย่างนะคะ แล้วก็เอามาเทกลับค่ะ แบบนี้ก็ได้ค่ะ เก็บได้นานมากเลยโดยไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะคะ แต่ว่าเวลาเราจะเปิดอะ เวลาเราเปิดอะ เราอย่าเปิดบ่อยนะคะ ถ้าเราจะเปิดบ่อยเราต้องแบ่งเป็น เป็นทีละแกงทีละครั้งทีละครั้งค่ะ ถ้าจะเปิดก็ต้องเอาอะไร เอาหม้อ เอาทัพพีอะไรที่มันไม่มีน้ำนะคะ มาตักทัพพีแห้งๆ อย่าให้มันถูกมือก็แล้วกันค่ะ แบบนี้ก็จะเก็บได้นานค่ะ อันนี้ก็คือน้ำของเขานะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ปิดฝาไว้ แต่อันนี้ ปิ๊ก ใช้อันนั้นเยอะเกินไปค่ะ ไม่มี ไม่มีกระป๋อง ไม่มีขวดโหล อันนี้คือที่ดองไว้รอบก่อนค่ะ กิน เปิดกินแล้วค่ะนี่ <laughs> กินข้าวค่ะ ปีกไก่ทอด แล้วก็ ยำผักฟันสิงโต แกงผักกุ่มค่ะ นี่ค่ะผักฟันสิงโตที่ดองนะคะ เอามา ยำแบบอาหารเหนือค่ะ ใส่พริกป่น ตำกระเทียม ตำข่าใส่แล้วก็ซอยหัวหอมใส่ด้วยนะคะ เอาน้ำอุ่นเติมนิดนึง ปรุงด้วย น้ำปลาหรือผงปรุงรสตามชอบนะคะ หั่นต้นหอมผักชีใส่ค่ะ ถ้ามี อันนี้ไม่มีก็ใส่ต้นหอมกับต้นใบกระเทียมนะคะ ถ้ามีมะเขือกรอบเหลืองๆก็หั่นมะเขือกรอบเหลืองๆใส่ด้วยนะคะ ใส่หอมแดงลงไปค่ะ แล้วก็ต้นหอมผักชี ไม่มีต้นหอมผักชีก็เอาต้นหอมกับใบกระเทียมป่าค่ะ เพื่อนๆคะ ขอโทษทีค่ะ ยำแล้วลืมกด อันนี้ก็จะใส่กระเทียมโขลกกับข่านะคะ ข่าก็โขลกด้วยนะคะ พริกป่น พริกขั่วป่นนะคะ แล้วก็ปรุงรสดีปรุงอะไรตามชอบ แล้วก็เอาน้ำต้มสุกเติม ตำถั่วดินถั่วลิสงคั่วป่นใส่นิดหน่อยค่ะ หรืองาก็ได้ใส่ถั่วลิสงคั่วป่น หรือจะใส่งาก็ได้นะคะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะ นี่ชอบเป็นการส่วนตัวค่ะ ใส่งาคั่วก็ได้ค่ะ ตำให้ละเอียด นี่ค่ะผักฟันสิงโตที่ดองนะคะ เอามายำแบบอาหารเหนือค่ะ
ดองผักฟันสิงโตดองอย่างไรให้เก็บได้นานๆ ไม่เน่าไม่เสีย แล้วก็เอามาทำเป็นอาหารได้ด้วยค่ะ อร่อยอร่อยจ้า เป็นยังไงบ้างคะ ถูกใจกันบ้างไหมคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกๆการรับชมทุกๆกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ Thank you for watching. Bye bye.